สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องมิซู YouTube เพื่อนคู่ใจ by สุภาค่ะ วันนี้พาอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ วันนี้พาเหมือนเดิมค่ะ มาส่งรถให้ลูกค้าที่จังหวัดระยองนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะ ลูกค้าไม่อยากเดินทางไปกรุงเทพทางบริษัทเราก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงจังหวัดที่ท่านอยู่เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับอีกรุ่นหนึ่งของมิตซูบิชินะคะ รุ่นนี้เป็นช่วงสั้นค่ะ ภาษาเซลล์เรียกกันว่าช่วงสั้นนะคะ เป็นรถสไตล์บรรทุกค่ะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงค่ะว่ารุ่นนี้แต่งอะไรพิเศษให้กับลูกค้าบ้าง พื้นฐานของช่วงสั้นแล้วเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้แต่งเพิ่มเป็นตัวอักษรไทรตั้นสปอร์ตสีดำค่ะทำให้หน้ารถดูคมมากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตกันง่าย ๆเลยค่ะ ถ้าเราจะรู้ว่าคันนี้เป็นช่วงสั้นหรือเป็นช่วงยาว ถ้าแก้มขาวๆหน้าขาวๆแบบนี้นะคะ เป็นช่วงสั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงยาวเนี่ยแก้มด้านข้างจะกันชนหน้าชิ้นนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากจะได้วินค่ะ ลูกค้าทำเดี๋ยวชมบรรยากาศบ้านลูกค้านิดนึงนะ จะเห็นกันเลยว่าเป็นรถ10 ล้อเยอะๆรถตักดินรถไถรถเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ลูกค้าค่อนข้างจะทำงานเป็นงานหนัก hardcore นิดนึงอะนะคะ ลูกค้าก็เลยอยากจะได้วินหน้าและวินหลังเอาไว้ลากเอาไว้จูง รถแมคโครของลูกค้านะคะ มีการเป็นการทำงานเหมือนทำงานหนักๆเป็นเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับหินทรายอะไรประมาณนี้นะคะ จำเป็นเป็นอย่างมากที่จะต้องใช้วินคันนี้ลูกค้าเลย request มาค่ะ เป็นวินหน้าแบบนี้ ปกติแล้ววินหน้าเราจะติดตั้งพร้อมกับกันชนเหล็กด้านหน้านะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะ ลูกค้าบอกไม่ชอบกันชนหน้าเหล็กอยากได้กันชนเดิมๆแบบนี้เราติดวินซ่อนด้านหน้าให้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้ option แบบไหนเราสามารถดัดแปลงทำให้ได้นะคะ ร้านวินบริษัททำวินให้ลูกค้าบริษัทนี้สามารถทำให้ได้ทุกแบบทุกรุ่นเลยทีเดียวค่ะ นอกจากตัวนี้ที่พิเศษแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะ ใครว่าช่วงสั้นแต่งไม่ได้มาดูคันนี้กันจ้า แต่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มุดเข้าไปที่ซุ้มล้อกันนิดนึงนะคะ ดูเข้าไปในซุ้มเลยค่ะ จะเห็นสีแดงๆอย่างนี้เป็นสปริงค่ะ สปริงตัวนี้เป็นสปริงแต่งนะคะ เนื่องจากลูกค้าบอกว่าอยากได้ช่วงล่างแน่น ๆ ให้มันได้คุณภาพในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าใส่โช้คซับแทงค่ะ โช้คซับแทงตัวนี้สามารถปรับระดับได้ทั้งหมด8ระดับนะคะ 8 ระดับนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าอยากจะได้ feeling การขับขี่แบบไหน อยากจะได้แบบนุ่มนวลนิดนึงก็ปรับ 1 2 3 4 เลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นจิกถนนเกาะถนนมากยิ่งขึ้นไป 5 6 7 8 เลยค่ะ ยางตัวนี้ signature เลยค่ะ สวยมากๆ สวยสุดๆ แม็กลายนี้เป็นแม็กลายที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะรถช่วงยาวชอบกันมาก ใส่ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เป็นดอกยาง BF Goodrich นะคะ ยางตัวนี้คุณภาพของยางดีมากๆค่ะ ดอกจะล้นออกมาหน้าแก้มนะคะ ป้องกันไม่ให้หินไม่ให้กิ่งไม้ เข้าไปทำอันตรายกับตัวยางนะคะ แล้วก็ดอกยางร่องยางที่ใหญ่มากๆ มันจะรีดโคลนรีดน้ำได้ดี ป้องกันการลื่นไถลบนทางลื่นๆค่ะ โอเคค่ะ ใส่คิ้วล้อเข้าไปด้วยเพื่อให้รถคันนี้ดูคมดูสวยงามมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยติดสติกเกอร์รอบคันด้านข้างค่ะ ลายนี้พิเศษกันอีกแล้วเป็น3สีสวยงามมากจริงๆค่ะ ลูกค้าหลายคนบอกว่าซื้อช่วงสั้นเบื่อจังเลยมันแต่งไม่ได้มาดูคันนี้กันนะคะ ว่าแต่งได้หรือเปล่า ดูด้านข้างกันเลยค่ะ ใส่ฟิล์มเซรามิกรอบคันค่ะ ฟิล์มเซรามิกลูกค้าบอกว่าขอดำๆขอดุๆใส่ 80% รอบคันสีดำแบบนี้เลยค่ะ เป็นของยี่ห้อ Ultimate กันแสง UV ได้ 80-90% นะคะ นั่งขับมาไม่ร้อนเลยค่ะ ชมรอบคันกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาจะมีโชว์วินหลังให้ลูกค้าดูอีกนิดหนึ่ง โอเค ก่อนจะไปวินหลัง เดี๋ยวดูตัวนี้กันก่อนพิเศษสุดๆจริงๆ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ ตัวนี้เป็นยังไม่เคยใส่ออปชันนี้ให้กับลูกค้าท่านใดเลยนะคะ เป็นบันไดตัวนี้ค่ะ ปกติช่วงยาวใส่บันไดเหล็กมาดูบันไดตัวนี้กัน ปึ๊บ สุดยอดของ ระบบบันไดเลยค่ะ เป็นบันไดไฟฟ้าสไลด์สวยงามแบบนี้ วัสดุเบานะคะ แต่ว่าแข็งแรงคงทนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาจะขึ้นให้ดูนะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง200กิโลค่ะ ไม่มีปัญหาไม่ยวบยาบเลยค่ะ พาหนักประมาณ50กว่าโลนะคะ ไม่รู้สึกสะเทือนเลยรับน้ำหนักได้ประมาณ200โล โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาขออย่างเดียวอย่าไปกระแทกอะไรแรงๆเท่านั้นเอง ติดตั้งให้ไปจาก dealer เลยนะคะ ตัวนี้เรารับประกัน2ปีค่ะ วัสดุดี คุณภาพดี ช่วยให้ลูกค้าไม่เกะกะเวลาปิดประตูปุ๊บสไลด์เก็บให้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้เป็นพิเศษ ออปชั่นพิเศษอีกออปชั่นหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ลูกค้ารู้จักกัน โอเคค่ะ เราได้เห็นประสิทธิภาพของการทำงานของบันไดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้าง ตัวนี้ก็พิเศษสุดๆเหมือนกัน คันนี้เป็นคันแรกเลยที่พาได้ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นวินหลังค่ะ วินหลังการใช้งานคล้ายๆกับการใช้งานของวินหน้าเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามาตั้งข้างหลังเผื่อลูกค้าหน้าทิ่มลงไปในบ่อหน้าทิ่มลงไปในโคลนนะคะ อยากจะดึงรถขึ้นจากด้านหลังก็สามารถดึงวิ้งหลังออกมาเกี่ยวกับต้นไม้ แล้วก็สามารถดึงขึ้นเพื่อลากรถตัวเองให้ขึ้นจากอุปสรรคได้เท่านั้นเองค่ะ การใช้งานเหมือนกันค่ะ เหมือนกับวินน่าเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเชือกนะคะ แบบเชือกประสิทธิภาพในการใช้งานในการเก็บในการดึงมันจะค่อนข้างดีกว่าสลิงนิดนึง สลิงก็ใช้งานดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี เพียงแต่ว่ามันจะเก็บยากกว่ากันนิดนึง เวลามันขาดมันมีขาดมันจะเป็นเส้นๆอยู่ที่สายสลิง แค่นั้นเองค่ะ โอเคค่ะ ดูรอบๆกันนิดนึงจ้า ดูความสวยงามของคันนี้กันนิดนึงนะคะ คันนี้ขอย้ำอีกทีนึงค่ะ เป็นรถมิตซูบิชิตอนเดียวช่วงสั้น SWB นะคะ ราคาสนนราคาตัวนี้อยู่ที่ 689,000 บาทค่ะ มีสีขาวสีเดียว มีเกียร์ออโต้เกียร์เดียว มีแบบเดียวรุ่นเดียวสเปคเดียวเลยค่ะ คันนี้ลูกค้าแต่งเต็มจัดเต็มนะคะสำหรับออปชั่นของรถคันนี้ แต่งออกมาและสวยงามไม่แพ้ช่วงยาวกันเลยทีเดียวค่ะ ค่อนข้างจะ full option หน้าขาวๆอย่างนี้ก็ช่วงสั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พาได้แนะนำรถรุ่นนี้ให้กับลูกค้าได้รู้จักกันพอสังเขปแล้ว หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้คลิปวิดีโอรุ่นนี้ยาวมากๆเลย ยังไงพาฝากลูกค้าติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube ช่องของพาด้วยนะคะมิตซูเพื่อนคู่ใจ by สุภาค่ะ แล้วมาพบกันคลิปหน้านะคะ ว่าพาจะมีรุ่นไหนมานำเสนอให้ลูกค้าได้รู้จักกันกับผลิตภัณฑ์ของมิตซูบิชิไม่ว่าจะเป็นของแต่งต่างๆ หรือว่ารถรุ่นไหนที่ลูกค้าต้องการลูกค้าสนใจลูกค้าสามารถติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวพาจะทิ้งลิงก์ไลน์เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อต่างๆ เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนหมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของพาด้วยนะคะมิตซูบิชิเพื่อนคู่ใจ by สุภาค่ะ สวัสดีค่ะ